ท่านคิดว่านั่นคือการมาเรียนศึกษาปริญญาโท แต่ถ้าเราดูการทำงานในโลกปัจจุบันเนี่ยไม่น้อยไปกว่าการที่ท่านจะได้รับปริญญาโทเนี่ยมันคือสมรรถนะ ที่ต้องได้ออกไปจากการเรียนรู้นี้ โลกปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกที่เราหนี 3 คำนี้ไม่พ้น คือ reskill upskill และ new skill
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ พวกเราตั้งใจจะพัฒนาพวกท่านนะครับ ให้มีความพร้อมนะครับในการเข้าทำงานสู่ในอุตสาหกรรม
ยุคของพวกท่านเป็นยุคที่เขาพูดชัดเจนมาก ไม่มีใครที่สามารถจะมีจ็อบเดียวตลอดชีวิตได้อีกต่อไป วันนี้ไม่ว่าท่านจะไปอยู่ในวงการไหนก็แล้วแต่ มีใครไม่พูดเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีไหมครับนะซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับเป้าหมายของคณะที่ต้องการผลิตพวกเรานะครับ Empowering Boundless Digital Transformation นะครับ
Empowering Boundless Digital Transformation สร้างศักยภาพสู่ยุคดิจิทัลอย่างไร้ขีดจำกัด คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี